สวัสดีครับ พบกับผมช่าง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง มาดู รถไถ L50 ไถหว่านติดคาดนะครับ อยู่หลังบ้านอยู่ข้างบ้านเองครับนี่ เป็นสวน มีคลอง ขั้นด้วยครับนี่ เป็นการหว่านติดคาดครับ ไถถมครับไถถมแล้วก็ติดคาด หว่านสองทุ่งนะครับกับอีกทุ่งนู้น นาตัวนี้ไถได้ประมาณ2 วันนะครับแล้วก็ฝนตก แล้วก็มา ไถเลยครับ ไถฮุดรอบเดียว ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหักคอเลยครับหักคอหว่าน อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ เหมือนฝนจะตก แดดโคตรแรงเลย จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ นาที่หว่านแล้วครับ ผมหว่านข้าวแล้ว ข้าวมันเกิดแล้วนะ ไปดูหรือเปล่า ไปไหมครับ นี่อยู่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยว ให้รถมาถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ว่าข้าวมันจะเกิดสวยไหม มันต่างจากกับคนหว่านหรือเปล่าครับ จะเป็นดินเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดู นาตัวนี้หว่านแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณสงกรานต์วันที่17ได้มั้ง17 18ประมาณนี้ครับ มันจะเห็นหรือเปล่านี่มันย้อนแสง ข้าวสูงแล้วนะครับ กลัวอย่างเดียวกลัวแมงมากิน นี่ครับ ใช้เครื่องหว่านนะครับนี่ไม่ได้ใช้คนเลย นี่ครับประมาณนี้ มันก็จะมี หมามาลุยด้วยนะครับ มันมาวิ่งหยอกกัน ต้นก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถมใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นสระ ขุดสระ2ลูกครับ พาทัวร์เลยครับวันนี้ บางเจ้าเขายังไม่ไถฮุดก็มีนะครับเนี่ยทุ่งถัดไปนี่ เจอกันเมื่อเช้าเขาบอกว่าโอ้ แอบหว่านข้าวตอนไหน ข้าวเขียวแล้ว ยังไม่ไถนาฮุดเลยครับ แกว่าแกจะไถครับ นี้สระขุดใหม่นะครับ100 กว่าเที่ยวครับ สระลูกนี้ แล้วก็มาถมที่ข้างๆนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น สระน้ำกินน้ำใช้ครับตัวนี้ ไม่ได้เลี้ยงปลา นี่ครับ เพราะว่าบ้านผมมันประปามันไม่ค่อยดี น้ำประปาไม่ค่อยไหลครับ ก็เลย ไดโว่เอาไดโว่ขึ้นไปใช้ ไม่ปล่อยปลานะครับจะเลี้ยงปลาสานี้ ก็ปลูกมะพร้าวไว้ครับนี่ เป็นมะพร้าวบ้านแพ้วครับมะพร้าวเตี้ยน้ำหอม นี่ครับทุ่งที่เขาไถเสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับ วันหยุดครับ พักผ่อนชิวๆ ก็ฝากกดติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ จะอัปเดต การทำงานของรถไถครับ จะทำแคมป์ที่พักเล่นนะครับที่ตรงนี้ ปลูกไผ่ไว้ด้วย ก็ค่อยๆทำครับ นี่ ข้างฝั่งนี้จะเป็นต้นยางครับ ต้นยางนา จะรอดแล้งไหมนี่ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ